นี่เป็นบ้านของ Bangkok Asset ที่มีภาพลักษณ์ดูไทยๆมากที่สุดหลังหนึ่งเลยครับ บรรยากาศตัวบ้านจะมีความโปร่ง ซึ่งบนที่ดินขนาด ห้าสิบ กว่าตารางวานี้ จะได้สัดส่วนระหว่างตัวบ้านกับสวนที่พอดีพอดีกัน ทำให้อากาศถ่ายเทของบ้านก็จะสะดวก จัดสวนนั่งเล่นก็ได้ feeling ที่ดีด้วย ที่นี่คือโครงการชัยพฤกษ์ ติวานนท์-ราชพฤกษ์หนึ่ง โครงการจาก Land and House หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ บนเนื้อที่ ห้าสิบหกจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ตารางเมตร รีโนเวทใหม่ออกมามีดีไซน์ไปทาง Contemporary ยังเห็นทรงจั่วแล้วก็ texture ไม้ บรรยากาศเหมาะแก่การพักผ่อนกันแบบครอบครัวครอบครัวครับ โดยมีราคาอยู่ที่ สาม ล้านไปปลาย ติดถนน สามสี่ห้า เชื่อมต่อราชพฤกษ์กับเข้าเมืองปทุมได้ง่ายครับ หลังนี้จอดรถได้ สอง คันครับ โดยพื้นทำเป็นคอนกรีตสแตมป์พื้นผิวแบบหินธรรมชาติเลย ยิ่งเพิ่ม texture ของบ้านให้ดูมีความเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นไปอีก หลังนี้จัดสวนได้แทบจะรอบบ้านเลยครับ space ของสวนคือมีทั่วเลย อาจจะแบ่งสักฝั่งไว้เพิ่มมุมนั่งเล่นในสวนก็ยังได้ครับ ซึ่งถ้าจัดสวนเต็มพื้นที่ที่ทำได้จริงๆ โซนซักล้างหลังบ้านก็จะได้บรรยากาศที่ผ่อนคลายขึ้นด้วยครับ เข้ามาในห้องโถงจะสะดุดตากับพื้นลามิเนตก่อนเลยครับ ที่นี่เป็นแบบ herringbone หรือก้างปลาด้วย เดินแล้วรู้สึกแน่นใช้ได้เลย แถมได้ feeling แบบไม้ๆทำให้บรรยากาศการนั่งเล่นที่ living นี้จะมีความสบายๆมากขึ้น ซึ่งก็ยังสามารถ take view สวนได้ทั้งโซนเลยครับ ห้องครัวที่นี่ให้เคาน์เตอร์แบบ L shape ครับ ใช้ top เป็นกระเบื้องลายไม้ ส่วนผนังก็ปูกระเบื้องให้แล้ว สามารถทำความสะอาดได้ง่าย ส่วนประตูไว้เปิดระบายก็บานใหญ่เลยครับ connect กับลานซักล้างได้ ห้องน้ำชั้นแรกมีสุขภัณฑ์มาให้ครบเลยครับ การจัดวางจะดูมีสัดส่วนมาก ส่วนฝั่ง shower ก็ยังดูเป็นสัดส่วนด้วยเช่นกัน ชั้น สอง นี้จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนครับ Master Bedroom คือกว้างเกินราคา ตั้งเตียง King Size ได้ แล้วก็ยังมีมุมไว้ให้จัด Walk-in Closet เพิ่มเติมได้อีก และห้องนี้ก็มีโซนระเบียงด้วยครับ ห้องน้ำในตัวจะเชื่อมกับโถงทางเดินได้ครับ ภายในให้สุขภัณฑ์มาครบเช่นกัน เท่ากับว่าห้องน้ำทุกห้องที่นี่ใช้งานได้อย่างสะดวกมากครับ อีก สอง ห้องนอนก็สามารถจัดเป็นห้องนอนหรือห้องอเนกประสงค์ก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิก แล้วก็ไลฟ์สไตล์ ถือว่าให้อิสระกับเจ้าของบ้าน ในทำเลที่เชื่อมต่อกับการเดินทางได้สะดวกอย่างถนน สามสี่ห้า คุณสามารถเป็นเจ้าของบ้านจาก Land and House ได้ในเรทราคาไม่ถึง สี่ ล้าน แถมเป็นบ้านที่มีสไตล์ชัดเจนมากๆด้วย สะท้อนไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านได้แบบตรงจุด หากสนใจสามารถติดต่อมาที่ Bangkok Asset ได้ทุกช่องทางครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ